สุดสวยเป็นแฟนแล้วยังครับเนี่ยอ๋อโอ้ยคุณทุกคนดูดิแบบเขาชอบเลยอ่ะโอ้ย ก็มาดิเอาเลย เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับโอ้ยเธอไม่เอาอยู่กับเราก่อนไม่งั้นเราจะตีนะเด็กดื้อนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดน
อยากโดนตูดใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
เซนครับ Official
ใจของผมสลายหาโมง หัวใจแตกสลายออกเป็นละล้านชิ้นเลย และเธอจะรู้ไหมแล้วแต่
โอเคนะผมขอกล่าวในเรื่องของ Minecraft นะครับทุกคนวันนี้ที่มาอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่นะครับผมนะคือว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมทุกคนวู้ฮู้ แล้วเราก็จะมาเอ่อตัดไม้ก่อนอันดับแรกนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะผมลืมเปิดเสียง Minecraft ทุกคนนะเดี๋ยวเราเปิดเสียงก่อนละกันนะเราตัดไม้ก่อนเลยคือวันนี้คือแบบถามว่าทำไมผมมาคนเดียวนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเลิกกับ firstjungth ทุกคน <laughs> ผมก็แบบเศร้าเป็นเหมือนกันนะคือแบบบางทีเราก็เล่นคนเดียวอ่ะบางทีเราก็เหงาอ่ะ <laughs> อยากมีใครเล่นด้วยสักคนทุกคนครับแต่ว่าวันนี้ก็จะมาแบบเอาชีวิตรอดหนึ่งล้านวันนะแบบเอาให้เจอแฟนเลยทุกคนคือถ้าไม่เจอแฟนคือว่าเราก็จะไม่ยกเลิกภารกิจนี้เอ้ยเจอเฮ้ย เดี๋ยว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 คือผมไม่ได้สังเกตมาให้ตัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไว้ฮะเฮ้ยทุกคนระเบิดเป็นเพชรเพื่อของดีว่ะ mod อะไรหรือเปล่าทุกคนผมลงแบบมีมองโฟนมองแฟนมาด้วยนะ mod ฟง mod แฟนอ่ะเออเราก็ทุบบล็อกเพชรก่อนแล้วกันนะเพื่อแบบ โอ้โหพระเจ้าเหมือนจะรู้ว่าผมอยากได้ความรักโอ้ขอบคุณครับพระเจ้าแป๊บนึงนะตอนนี้คือเสียงดังมากโอเคให้ไปไหนอ่ะใครยิงอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยตรงนั้นอ่ะมันยิงมาตรงนั้นอ่ะเห็นในรูป่ะทุกคนรูอะไรอ่ะเอ้ยรูเยอะโอ้โห love you เอ้ยรูเยอะ love you เนี่ยมั่วเลยทุกคนเฮ้ยใครยิงอะไรวะเฮ้ยเพชรเหรอคนแต่ว่าเราไม่มีที่ขุดอะดิเราจะขุดยังไงอ่ะโอ้ย มาจากไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องทำการอุ้ยอ้อยที่ขุดเพชรไม่ใช่ที่ขุดเพชรที่ขุดเหล็กแต่ว่าเป็นเพชรเอ้ยทุกคนพระเจ้าเหรอพระเจ้าน่าจะให้ของเรามาโอเคขอบคุณครับโห โอเคเราได้ของดีมาแล้วเว้ยเราก็จะแบบเอาตรงทุกคนผมไม่ได้อัดเซิร์ฟเวอร์นานมากเลยแบบอาจจะพูดอะไรไม่ถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมโอ้โห ทุกคนมีคนให้ดอกไม้โอ้โห โอ้แน่นอนเลยเอ้ยใครที่ให้ดอกไม้เราอยู่ออกมานะเราจะแสดงเราจะ เราจะไปจีบเธอเองเฮ้ยตามมาตามมาเอาก็มาที่เดิมนี่หว่าเฮ้ยเธออยู่ในน้ำหรือเปล่าบุ๋งอยู่ในน้ำโอ้ยอยู่ในน้ำไม่อยู่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยใจใจเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะน้องแมวแคตตี้เออเออเออเอ้ยโอ้โหทุกคนเที่ยวคนน่ารักอะทุกคนครับแบบนึงแอคเสียงก่อนอยากเข้ามาเอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอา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 บักบักบักเออสุดสวยครับทำไมไม่ให้เข้าไปล่ะครับสุดสวยได้เลยฮะได้เลยคือได้ได้เลยคืออะไรชอบเลยเดี๋ยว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 แค่กูพูดว่าเนี่ยชอบเลยเหรอวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรวัยรุ่น FiveM ใช่ boxing เอ้ยเออ เออสายฮาสุดสวยสุดสวยเป็นแฟนแล้วยังครับเนี่ยอ๋อโอ้ยคุณทุกคนดูดิแบบเขาชอบเลยอ่ะโอ้ยก็มาดิ เอาเลย เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับโอ้ยโอ้ เออสวยๆเอ้ยตอบกูก่อนดิถามว่ามีแฟนหรือยังสวยครับยังเลยอ่าโอ้โหจริงหรือเปล่าโมหรือเปล่าเห็นแบบใน boxing เขาพูดอย่างนี้ทุกคนแต่ว่าก็มีแฟนกันหมดแล้วอันนี้พูดจริงหรือเปล่าครับจริงเหรอแล้วอันนี้เปิดไมค์ไม่ได้เหรอครับเนี่ยคือแบบเสียงเป็นไรหรือเปล่าอ๋อไม่ได้นะอ๋อคือจะเปิดก็ต่อเมื่อเราได้คบกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อเจ็บคออ๋อ โอเคโอเคกินกินกินตีนเอ้ยกินน้ำมะนาวก่อนไหมฮะเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเราไปหาน้ำมะนาวมาให้นะน้องแมวคิตตี้เอ้ยแคตตี้ดิไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือเธอชื่อนี้จริงๆเลยเหรอชื่อแคตตี้เลยใช่ไหมใช่แง้วอุ้ยโอ้โหตอบคนน่ารักเลยทุกคนใช่แง้วเนี่ยโอ้โหเขาต้องมีใจเราแน่ๆทุกคนการตอบว่าอะไรแบบนี้อ่าเรามาช่วยเหรอว่าแต่เธอจะช่วยเราอุ้ยโอ้โหมีใจอุ้ยโอ้โหมีใจอุ้ยโอ้โหมีใจ
รักมาทีหลังมองยังไงก็แพ้ทุกทาง
อุ้ยโอ้โหมีใจ ก็มีเธอโอ้โห ยาฮูทุกคนโอ้เราได้แฟนวันนี้แหละทุกคนครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราทำชุดเพชรก่อนแล้วกันนะเผื่อจะอุ้ยอะไรอ่ะให้อะไรเอาอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พระเจ้าเขาให้ของเรามาไอ้เอ้ยเฮ้ยอ่านี่เราให้เราให้นะดอกไม้เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้พระเจ้าให้เรามาโอ้เอาทำไมโยนดอกไม้เราทิ้งอ่ะโอ้ทุกคนเขาโยนดอกไม้เราทิ้งอ่ะ เอาทำไมโยนคืนอ่ะทำไมอ่ะเอ้ยโอ้โหทุกคนให้เราคืนมันสิบเท่าแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่รักอุ้ย ขอบคุณนะครับที่รัก
ตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ขอบคุณนะครับที่รัก อุ้ยโอ้โหจุ๊บเหมือนกันเลยโหเขินปะเขินปะเขินปะเรามีอะไรจะให้มีอะไรอุ้ยขอบคุณครับอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะเธอมันเหมือนพิกัดอะไรสักอย่างเลยอ่ะฮะให้เราไปที่นั่นเหรอที่นั่นมันจะมีอะไรอ่ะลองไปไหมเออไม่ลองได้ไหมอ่ะไม่ลองไปได้ไหมลองคบกับหนูดูได้ไหมครับเนี่ยอุ้ยลองคบกับหนูดูได้ไหมครับเนี่ยอุ้ยลองคบกับหนูดูได้ไหมครับเนี่ยอุ้ย
สักครั้งเถอะพี่ยังไม่มีใคร
ลองคบกับหนูดูได้ไหมครับเนี่ยอุ้ย โอ้ย โอ้โห ได้เหรองั้นงั้นครบเลยไหมว้าอ๋อครบเลยนะครับผมการคบของผมนี่ก็ต้องแบบส่วนใหญ่นี่คือผมจะลุกเลยนะครับแบบมาดู Netflix ห้องพี่ไม่ใช่น้องสาวโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย มาไหมครับเราไปเถอะอ่าโอเคโอเคโอเคอ่าไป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 สองเจ็ดสามหกสองทุกคนไปทางไหนอ่ะเราจำไม่ได้อ่ะไกลนะสองเจ็ดสามอ่ะทางไหนอ่ะอะไรอ่ะว่าไงอ๋ออ๋อ เย้ยเธอจะขับพาเราไปเหรอเราขับรถไม่เป็นนะอ่าเธอขึ้นก่อนเธอขึ้นก่อนขึ้นเธอขึ้นเราขึ้นไม่เป็นขึ้นสิน้ำมันเหรอให้เราขึ้นเหรออ่าไปเธอขับอ๋อเธอมานั่งหลังเธอมานั่งข้างเอาสิสองเจ็ดสามอ่ะเดี๋ยวเราไปสองเจ็ดสามอ่าโอเคโอ้โหนี่แบบเรื่องความรักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยสองเจ็ดสามกูไปทางไหน เดี๋ยวเฮ้ยเธอมันมีน้ำอยู่เราจะขับไปได้ไงอ่ะเราขับขึ้นตรงนี้เหรอเธอบ้าหรือเปล่ามันมีน้ำมันเนี่ยเอ้ยขับได้โอ้โหรถลุยน้ำเปิดจูงนั่งด้วยกันด้วยผมมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะสองเจ็ดสามใช่ไหมเธอไปเลยเธออุ้ยได้ยินเสียงจุ๊บหรือเสียงนกอะไรไม่รู้สองเจ็ดสามทางไหนทางนี้ปะอ่าทางนี้ว้าวโอ้โห เธอรู้จักเฟคแท็กซี่ <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออสองเจ็ดสองเจ็ดสาม <coughs> อันนี้อันนี้ fake ไงอันนี้ fake เออสองเจ็ดสามแล้วก็ไปทางไหนอีกนะหกสองเออแล้วก็สองหกสามสองหกสามเอ๊ะไปทางนี้ปะสองหกสามนี่ทางนี้เธอรักเราจริงไหมรักจริงสิ เราจะไม่รักเธอจริงได้ไงเธอออกจะน่ารักขนาดเนี้ยสองหกนี่เรามาไหนอะเรามาผิดทางแล้วป่ะเนี่ยเธอเอ้ยเอ้ยโอ้ยนั่นอะไรอะอันนี้ป่ะที่เธอบอกอะขอได้ไหมขออะไรหรอขออะไรอะขออะไรเฮ้ยจิงโจ้เราต้องมาจัดการฝูงจิงโจ้หรอจิงโจ้อยู่ที่นี่ขออะไรอะไรอะทุบทำไมอะเฮ้ยอะไรอะของอะไรเออเธอโอ้ยชุดหมีหุ้ยเยสชุดหมีอ่ะคนน่ารักเลยเอ้ยเธอเราน่ารักป่ะเยสคนน่ารักอ่ะคีมีโนโตะเลยเธอ เธอใส่คู่กับเราสิคีมีโนโตะขออะไรอ่ะเธอละขออะไรได้ไหมเอ้ยเอางี้ก่อนเธอจะขออะไรเราเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเยอะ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 อะไรตัวอะไรตีอ่ะนี่ตัวอะไรตีอ่ะทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอะไรตีเราเฮ้ยอะไรตีเราอ่ะ what จิงโจ้เหรอจิงโจ้ไม่น่ากัดผมนะทุกคน นี่อะไรอะไรอยู่ในเนี้ยไม่น่าเออเออเออเราก็เอ้ยโอเคโอเคโอ้โหนายเสียงโคตรดังเลยนายให้เราทำอะไรให้เราจัดการจิงโจ้เหรอนี่ไงนี่ไงจิงโจ้ให้เราจัดการจิงโจ้เหรอได้แล้ว เย้ยเข้าไปเลยช่วยกันช่วยกันเออเออ เอาสิเอาสิคนในนี้มีอะไรอุ้ยในนี้มีของขอเลยละกันโหของโคตรเยอะข้างบนมันมีอีกถ้าเธอจำได้ข้างบนมันมีอ่ะที่ว่าไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยโหแค่นี้เหรออ้าวจบเร็วไปนะหมดแล้วดีแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันเฮ้ยเราตรงนี้เป็นที่กบดานเราไหมอยู่ด้วยกันกับเราไหมเราจะเอาที่ตรงนี้เป็นที่กบดานน้องหมีหนุ่มน้องหมีหรือน้องแมวดียังก่อนไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำไมเดี๋ยวเรากลับไม่เอาอยู่กับเราก่อนเธอไม่เอาอยู่กับเราก่อนไม่งั้นเราจะตีนะเด็กดื้อเนี่ยเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นอ่ะฮะเลิกนะอ๋อโอเคโอเคกลับบ้านกันก็ได้กลับบ้านกันก็ได้โอ้โห จะรีบไปไหนก่อนกลับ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  ไว้เจอกันนะครับสุดสวยจุ๊บจุ๊บ โอเคครับโอเคโอ้ โอ้ยหญิงเล่นอะไรนั่นน่ะโคตรรวยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราหลบ เรารออยู่ที่นี่นะเราก็ทุกคนเราก็รออยู่ที่นี่แหละทุกคนครับไปแล้วทุกคนผมว่านะเราต้องอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะกลับมาแล้วเขาจะกลับมาไหมเนี่ย บ๊ายบายสวย
ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม